สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่อน intro เพลง นครลิงนะครับเป็นเพลงของ พี่ปูพงสิทธิ์ คำภีร์นะครับ เพลงนี้นะครับจะเล่นในลักษณะของการ picking นะครับหรือว่าการเกาสายนะครับ เพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ E minor นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์มาตรฐานครับ ตั้ง E ตรงนะครับ standard นะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ นะครับจะเล่นประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันช้าๆนะครับทีละโน้ตนะครับ โน้ตแรกนะครับผมจะเล่นที่สาย1ที่ ช่องที่2นะครับ ผมจะเล่น เบสไปด้วยนะครับ จับ สาย1ช่อง2นะครับแล้วก็ดึง สาย6นะครับ ขึ้นนะครับ พร้อมกับ สาย1นะครับดึงขึ้นพร้อมกันนะครับ แล้วก็สาย1ช่อง3แล้วก็ช่อง2แล้วก็ปล่อยสาย1สายเปล่า นะครับก็จะเป็น แล้วก็สาย2ช่อง3แล้วก็สาย1สายเปล่า แล้วก็สาย2สายเปล่า นะครับ เล่นรวมกันดูนะครับก็จะเป็น นะครับเล่นแบบนี้นะครับอยู่2รอบนะครับ2เที่ยวนะครับ1รอบนะครับแล้วก็เล่นเหมือนเดิมครับอีก1รอบ ก็จะเป็น2รอบนะครับ อันนี้ก็คือ เล่นอยู่ในคอร์ด E minor นะครับ ต่อไปนะครับเราจะย้ายฟอร์มไปเล่นในคอร์ด C นะครับ ผมจะใช้นิ้วชี้นะครับพาดที่ช่องที่3นะครับ พาดมาถึงสาย5นะครับ แล้วผมก็จะดึงสาย5กับสาย2นะครับขึ้นพร้อมกัน พร้อมกับ ใช้นิ้วก้อยนะครับ hammer on มาที่ hammer on นะครับสาย2มาที่ช่องที่5นะครับก็จะเป็นแบบนี้ ให้เราโฟกัสไปที่สาย2กับสาย5นะครับในการกดนะครับตรงนิ้วชี้ทาบนะครับ เพราะว่าเราจะเล่นแค่สาย2กับ5นะครับ ให้มันมีเสียงสาย2กับ5นะครับ ช้าๆใหม่นะครับดึง2กับ5พร้อมกับ hammer on มาที่ ช่อง5นะครับสาย2นะครับแล้วก็ดีดสาย1ครับ สาย1ช่องที่3นะครับตรงที่เราทาบอยู่นี้นะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ นะครับ ต่อไปครับจะถอยออกมาเล่นในฟอร์มของคอร์ด B นะครับ ถอยออกมา1ช่องนะครับ แบบนี้นะครับ จากนี้นะครับนิ้วชี้จะพาดอยู่ที่ช่องที่2นะครับคราวนี้ พาดมาถึงสาย5เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถอยมาพาดที่ช่อง2ต่อไปนะครับให้ กดที่สาย2ช่องที่4นะครับ แล้วก็ดึง5กับ2เหมือนเดิมครับ แล้วก็ดีดสาย1ช่อง2ตรงที่ทาบอยู่เนี่ยครับ ก็จะเป็น ผมจะเล่นมาจากคอร์ด C นะครับ ต่อไปครับดีดสาย2ช่อง4นะครับตรงที่นิ้วก้อยกดอยู่นี้นะครับ แล้วก็สไลด์พร้อมกับดึงเบียดสาย6นะครับสไลด์มาช่อง5นะครับ สาย2นะครับพร้อมกับดึงเบียดสาย6นะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ สาย1ช่อง3นะครับ แล้วก็สาย2ช่อง5แล้วก็สาย1ช่อง5แล้วก็ช่อง3แล้วก็สาย2ช่อง5นะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับ แล้วก็วนกลับมาเล่นเหมือนเดิมครับ เริ่มจากท่อนแรกนะครับ มันจะเล่นเหมือนกันนะครับ2รอบนะครับก่อนเข้าท่อนร้องนะครับ นะครับอันนี้ก็คือ1รอบนะครับแล้วก็เล่นแบบเดิมครับอีก1รอบ นะครับ ก็จะเข้าท่อนร้องนะครับ ก็จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อน intro เพลงนครลิงนะครับของพี่ปูพงสิทธิ์นะครับ เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากเราติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ